โอ้ฮัลโหล สวัสดีครับทุกท่านนะครับผมวันนี้นะฮะอยู่กับผม Nakgamer นะฮะกับ League of Legends นะครับผมและวันนี้นะฮะเป็นช่วงเวลาของผมที่จะต้องผ่านพ้นไปจากการสอบ rank นะฮะวันนี้เป็นการสอบ rank ของผมนะฮะมาดูกันว่านะฮะวันนี้ผมและของเพื่อน Random Citizen ของผมนะฮะที่เจอกันเมื่อกี้นะครับจะฝ่าฟันอุปสรรคและพาผมไปสู่จุดหมายปลายทางได้หรือไม่นี่เป็นตาสอบตาแรกของผมฮะผมจะหลุดพ้นจากวังวน Silver 3นี้ไปได้หรือไม่จะผ่านพ้นไปได้อย่างไรโปรดติดตามกันได้ในตอนที่มันโหลดเสร็จ <sighs> โอเคครับผมวันนี้นะฮะผมจะเป็น support ที่ดีและเป็น support ที่น่ารักนะฮะเพราะเราคือ Thresh นะฮะวันนี้ คู่ของผมนะครับผมคือ ตังบ๊อบนะฮะหวังว่าเราจะ happy หลั่นล้ากันในวันนี้นะจ๊ะเด็กๆผมต้องเจอกับทริสตาน่าแล้วก็คู่ของเขาก็คือแจนน่านั่นเองก็ไม่รู้ว่าตัวผมมันเคาน์เตอร์ได้หรือเปล่าแต่ผมจะพยายามเล่นให้ดีที่สุดแล้วกันเนาะ โอเคก็หวังว่าเราจะ work กันนะฮะนี่เป็นตาสอบตาที่หนึ่งนะเนี่ยรู้สึกตื่นเต้นเหมือนกับกำลังทำข้อสอบวิชาจิตวิทยาและ ping กูก็ขึ้นในจังหวะนี้เลยนะฮะแหม สู้ตายสู้สู้ปุ๊บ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  หวังว่าทุกคนจะเป็นเด็กดีนะฮะวันนี้และ ping ของพี่ Nakgamer อยู่ที่122 24เป็น ping ที่ค่อนข้างจะ แต่ว่าการสอบ rank ของพี่ Nakgamer ก็ไม่ได้ราบรื่นอย่างที่หวังไว้ เดี๋ยวนะฮะอะโหลไม่น่าเชื่อว่าจะมีวิญญาณร้ายเข้ามาสิงอยู่ในทีมของพี่ Nakgamer อย่างไม่ตั้งใจ อะโหล ฮัลโหลมานี่ครับฮัลโหล กูปวดหัวแล้ว <laughs> กูปวดหัวแล้วเย้ มาหวังว่าพวกเราจะเป็นไปได้ดีนะจ๊ะเด็กๆนะจ๊ะเด็กๆพวกเราต้องทำได้นะครับพวกเราต้องทำได้ I can do it we can do it โอ้ยอะไรของแกเนี่ยแจนน่าฮะออกไป ดีอะไรอะไรอ่ะเข้ามาใกล้นะโอ้ฉันก็เจ็บเป็นนะเว้ย อย่าแหลกนะลูก ping ขึ้น140นะครับผมยังถือว่าเป็น ping ที่โอเคอยู่150 170 100 200เนี่ยมันไม่โอเคนะฮะจะรอดไหมวันนี้ จับได้ไหมแล้วไปด้วยกัน <laughs> จับมือไว้แล้วไปด้วยกัน <laughs> มันต้องอย่างนี้สิเด็กๆ <laughs> ให้มันรู้สมั่งว่าข้าคือ เทรชผู้ชื่นชอบแมวเหมียว เมียว มานี่น้องสาวขอฉันจับมือหน่อยวู้ฮู้ อ้าวโดดหนีไปเลย กลัวละสิไม่อยากเล่น SM กับพี่ชายใช่ไหมเหรอจ๊ะ <laughs> เอ้ยได้ฟูนี่ฮะเล็งตรงนี้ เล็งตรงนี้สิ ทำไมอย่างนั้นล่ะไอ้หนูชิบหายละฉันชิบหายละบายละกูบายละบาย ไม่เด็กๆอย่าอย่าอย่า พี่ทำเงี้ยพี่ต่อยผมดีกว่า มานี่ดอกมาเนี่ยให้เฮียจับก้นหน่อยไม่ให้ไปเว้ยไม่ให้ไปไปไหน เอาข้ามันลูก เด็กอนุบาลต้องป้อนนมให้เขาดีๆฮะแล้วเขาจะแข็งแรงนะฮะก็ต้องแบบนี้แหละครับเด็กๆอะไรอะไร กดตะเกียงสิโว้ยกดตะเกียงสิโว้ย เพื่อนเพื่อนเพื่อนถอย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 อีบ้า มึงเป็นเฮียอะไรกันหนาเนี่ย กูไม่ได้เด็กอนุบาลนะเว้ย เอา ยิงทำไมมึงยิงอันตีหามึงเหรอ โอ้ย มึงกลับไปเล่น normal game เลยนะมึงจะ มาเล่นแรงนะเว้ยกูจะบ้าเนี่ย มึงกดตะเกียงกูมั่งก็ได้มึงรังเกียจตะเกียงกูมากเลยมันสกปรกแล้วกูขัดทุกวันเลยนะวันนี้กูขัดด้วยมัดโซ่มึงเคยเรียนรอดอปะมึงเคยเรียนรอดอไหมว่าตะเกียงกูเนี่ยขัดด้วยมัดโซ่เหมือนกับเข็มขัดรอดอมึงรู้มั้งปะเนี่ยว่ามันกดได้มึงรังเกียจอะไรตะเกียงกูนักหนาวะเฮ้ยตังบ๊อบเฮ้ยกูจะบ้า เอาไว้ตายลูกฆ่าสนุปด็อกมัน ฆ่ามันเลยนั่นแหละไอ้ตังบ๊อบเก่งมากสมแล้วที่เลี้ยงมาจริงๆวันหลังเอาแบบนี้นะลูก แล้วก็กดตะเกียงกูมั่งก็ได้นะ ไม่ได้รังเกียจอะไรใช่ไหมฮะ โอ้ยมันอะไรเยอะแยะขนาดนั้น ไปฆ่าพ่อมึงเหรอ เอาเข้ามานี่เลยอยากเข้ามานะเข้ามาในป้อมกูเลยเนี่ยมาเข้ามาเลยป้อมกูใสสะอาดเนี่ยปล่อยกับการอยู่อาศัยมากเลยเข้ามาเลยหมีเข้ามาเลยอยู่ด้วยกันไหม อ้าวนั่นนะยอดเยี่ยมมากเลยฮะเจ้าหนูแต่ เฮีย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 โอ้ยโอ้ยไอเด็กกูโอ้ยมึงทำอะไรเด็กกูเนี่ยโอ้ยแรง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 กูขอโทษกูขอโทษกูเปิดตาตีแล้วก็กูจากมาละที่เหลือฝากด้วยนะเพื่อนๆทำให้ดีล่ะแต่ละคนแม่งไม่มี damage เลยว่ะเดี๋ยวนะมึงไปตีหมีเนี่ยนะ กูจะบ้าตาย กูจะบ้าตาย ฆ่ากูเหอะมึงฆ่ากูแล้วกูรู้แล้ว โอ้ย มึงไปอย่างนั้นมึงก็ตายสิเฮียโอ้ยอย่าอย่าอย่ากลับเลยกลับเลยโว้ยโอ้ยโอ้ยกูจะบ้าถอยเลยหนู โอ้ยทำไงเนี่ยมึงออกไปได้ไหมฮะ ผมไม่ได้โกรธฮะผมไม่ได้โกรธผมแค่อารมณ์ดีรู้สึกว่า กูย้อนตั้งแต่ตอนที่เห็น ADC กูวิ่งไปข้างบนแล้วไอ้เหี้ยมึงเล่นแอชมึงไม่เอาแฟลตมาเนี่ยมึงเอาอะไรคิดมึงจะเอาเหี้ยอะไรหนีเนี่ยฮะมึงจะขี่ธนูบินไปแบบอลาดินหรือไงฮะมึงจะบ้าเหรอแล้วมึงกดตะเกียงกูมั่งก็ได้นะมึงไม่ต้องรังเกียจนะกูขัดด้วยบัตโซ่วันใสสะอาดเหมาะกับการนั่งบินไปกูเนี่ยมึงบินไปพร้อมกูเลยก็ได้กูไม่ได้โกรธมึงเลยนะ เอาทิตาหน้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 ามึงเอาทิตาหน้าสิทิตาหน้ามันตัวเล็กนิดเดียวมันตัวเล็กเท่าขี้ แล้วเสร็จกูก็ตายหมีก็มาอีกไอ้เหี้ยเอ้ยออกไป ไม่ลงไม่เล่นมันแล้วฮะผมเซ็งมากเนี่ยตาสอบผมได้อยู่ Silver 3ไปตลอดชีวิตแน่ๆนะผมชีวิตผมถ้าเกิดแม่งยัง match ให้กูเจออะไรแบบนี้ตลอดเวลาเนี่ย เฮ้ยผมเกลียดเกมเนี้ยผมเกลียดเกมนี้นะผมรู้ทำไมผมเกลียดเพราะว่าผมเวลาผมเล่น rank เนี่ยผมเจอแบบนี้ไงผมเจอแบบเจอคนแบบนี้ไงแล้วแบบ ทำไมล่ะ นั่นแหละครับชีวิตผม มึงทำอะไรน้องกูมึงทำอะไรเพื่อนกูฮะมึงทำอะไรมึงทำอะไรมึงเป็นไรมันต้องอย่างนี้สิฆ่าน้องกูอีกตายสิ เฮ้ยเฮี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 ยครับไม่ต้องไปเปิดเผยความจริงก็ได้กดตะเกียงกูกดตะเกียงกูมึงก็จะรอดนั่นแหละครับดีมาก <laughs> กดเลยกดเลยกูไม่เล่นแล้วกูไม่เล่นแล้ว bye bye วู้ฮู้ลาก่อนเด็กๆไม่เล่นแล้ว ตาสอบผมนะ ครั้งที่หนึ่งเราแพ้ เหลือโอกาสอีก2ครั้งนะครับที่ Nakgamer งั้นมึงก็กลับอยู่ในวังวนนี้ต่อไปได้ฮะมึงก็อยู่อย่างเงี้ยของมึงต่อไป